จะมาทำลายพุทธศาสนานับบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุอานิสงส์
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้เรามาติดตาม พิธีบวงสรวงนะครับ เปิดโชคเปิดลาภนะครับที่วัดตะเคียนบวรรัตน์นะครับ
เสด็จพ่อเมืองสุรินทร์ก็ดี ข้าพระพุทธเจ้า
เปิดโชคเปิดลาภ
มาประกอบพิธี
ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ในเขตจังหวัดสุรินทร์
ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ตำบลอู่โลก
แล้วก็
อำเภอลำดวน ในเขตวัดตะเคียนบวรรัตนีขอพระเมตตาพระองค์
พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะครับ โดยปู่หยงนะครับปู่หยงนะครับเป็นผู้ทำพิธีนะครับเป็นพิธีพราหมณ์
ทรงเสด็จมาร่วมเป็นองค์ประธานในงานพิธีณโอกาสนี้ด้วยเถิด เมื่อได้กำเนิดเป็นสิ่งของการนำพาพระองค์ผู้สมบัติสมเมืองสร้างความรุ่งเรืองให้เป็นทรัพย์เป็นสมบัติให้ลูกหลานได้เสด็จมาร่วมอนุโมทนาสาธุการว่าข้าพเจ้าจะกราบทูลอัญเชิญข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรใหญ่ไปสู่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่พ่อแม่ตัวทององค์องค์ลงชิ้นทั้งสามภาคและยิ่งเชิญทั้งแปดพระองค์เช่นดินเช่นน้ำเช่นลมเช่นไฟเช่นปีเช่นคุยเช่นกระบี่เช่นจักรดอกไม้เทพเจ้าแห่งดวงดาวนพเคราะห์พระมหาบัณฑิตพระมหาบัณฑิตจงมาช่วยนิมิตองค์พร้อมด้วยองค์เทพสามตาองค์เทพนาตาจงได้เสด็จมาร่วมอนุโมทนาสาธุการในวัดตะเคียนบวรรัตน์ก็ดีคณะสงฆ์คณะกรรมการคณะชาวบ้านสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายได้เกิดความเฮงความรวยสมดังปรารถนาจงทุกประการด้วยเถิดข้าพเจ้าจะขอกำเนิดเปิดไปสู่ใต้พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิปติบูชายาสาธุข้าพเจ้าขอตั้งจิตตั้งใจฝักใฝ่ห่วงใยพระพุทธศาสนาว่าพระองค์นั้นเป็นสัญญาลักษณ์เป็นทรัพย์เป็นสมบัติเป็นหลักฐานแห่งศาสนาพุทธก็ดีข้าพเจ้าจะขออัญชุลีอัญเชิญพระบารมีปัจจุบันถึงวันนี้ก็ดี
เดี๋ยวเรามาตามตัวเลขกันว่าเราจะได้ตัวไหนกันนะ
จะขออัญเชิญพระบารมีแห่งยานตั้งแต่ปู่เจ้าท้าวกุมบาดาลอนันตนาคราชพุทธชงนาคีนาคาวาสกีกโตหนองค์ชมพูทวีปผู้กว้างไกลและไพศาลถึงบารมีแห่งยานองค์นาคาธิบดีศรีสุโธโสรสแม่ย่าปขีปทุมมาเสด็จยานวัดตะเคียนบวรรัตนีได้สร้างเสด็จปู่พญานาคอยู่บนศาลาพระราชทาน ทั้งสองด้านก็ได้อยู่ในสิ่งสองด้านได้ปรุงได้แต่งได้สร้างได้สรรได้บวงสรวงได้บอกได้กล่าวถูกต้องตามประเพณีก็ดีไม่ว่าจะเป็นพระองค์องค์ใดตั้งแต่องค์นิลการองค์ดำที่อุปถัมภ์พระบรรจบอยู่ณวัดตะเคียนบวรรัตนีก็ดีองค์มัจจุรินทร์ องค์ธรรมประการ บารมีแห่งการแสนสิริจันทราข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญทุกภาคทุกองค์ตั้งแต่เสียงสามเสียงห้าเสียงเจ็ดเสียงเก้าเสียงไม่เลือกว่าพระ พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสาธุมหานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุปู่เวสรัตมิงทิสาภาเค สันติเทวามหิทธิกาเตปิอัมเหอนุรักขันตุอาโรคเยสุเขนะจาปาริบุญจตุเทวตาชยมังคลานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตสาธุอุกาสะอิมังสูปปยัญชนะสัพพนังสารีนังโภชนานังอุตกังวลังเทวตาพุทธบูชาเทวาประสิทธิธรรมบูชาเทวาประสิทธิสังฆบูชาบารมีแห่งจานของพระองค์ก็ดีและมีหลักใบสีทั้งสามหลักก็ดีเป็นใบสีอยู่ในระดับชั้นเทพชั้นพรหมชั้นบรมครูใบสีบัวคว่ำบัวหงายเป็นใบสีโบราณโบราณจัดสรรปรุงแต่งให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ในนามลูกหลานซึ่งเป็นเจ้าภาพสละจตุปัจจัยหามาได้ด้วยความบริสุทธิ์เอามาสร้างเป็นลูกกายเหมือนให้เป็นรัศมีวิถีญาณปู่ท้าวเวสสุวรรณ
มหา ราชิกายมมา ราโน ดอกไม้หอมเกศาอยู่พร้อม สักการะทำนำทางอุเบกขา ยืนมาลายอด วยด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณกุมพันตนกาแข็ง ขอยอดทำต้องแสงหูแห่งบุญดอกน้ำทาง ขอยอดทำต้องแสงหูแห่งบุญดอกน้ำทาง เป็นบุญพลา เดา ดาโต แต่งเก สีบารมีคุ้มภัย ขอให้อย่างเชื่อ น้อมบูชา ตามข้าสมาพร้อมมาลาธูปเทียน เวียนบวงสรวงครบมือถือฤทธาโย หิง เวียนบวงสรวงครบมือถือฤทธา โย หิง ขอสาพสิ่งข้าที่ล้วนว่าเป็นสี อยู่สุขที่ มหา ราชิกายมมา ราโน ดอกไม้หอมเกศาอยู่พร้อม สักการะทำนำทางอุเบกขา ยืนมาลายอด วย ด้วยศรัทธ พญาเวสสุวรรณกุมพันตนกาแก่ง ขอย้อนคำต้องแต่งหูแห่งบุญดอกน้ำทาง ขอย้อนคำต้องแต่งหูแห่งบุญดอกน้ำทาง เป็นบุญพลาเดา ดาโต แต่งเก ติบารมีคุ้มภัย ขอให้อย่างเกื้อ น้องบูชา ตามข้าสมมาพร้อมมาลาทูบเทียน เวียนบวงสรวงครบมือถือฤทธาโน ยิง เวียนบวงสรวงครบมือถือฤทธาโน ยิง ขอสาพสิ่งข้าที่ล้วนว่าเป็นสี อยู่สู่พื้นที่
กั้นคนหน่อยร้อนมากเลย
ว่าขึ้นนะโม ใส่มโน นอบน้อม พร้อมทำผู้เมนจาตุโลกบาล สู่พ้น